สวัสดีค่ะ Monchan Jipatha นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นในเรื่องของการแนะนำตัวเองนะคะ ค่ะ ก็คือเราเริ่มจากการที่เราทักทายในตอนเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมคะ โอไฮโอโกไซมัส คอนนิจิวะ คมบังวะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เราทักทายเสร็จปุ๊บ ถ้าเรามีการเจอกันเป็นครั้งแรกกับคนคนนั้นนะคะ ก็คือประโยคที่เราจะต้องพูดก็คือ ฮาจิเมะมาชิเตะ แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำชื่อของตัวเรานะคะ ว่าฉันชื่อ ในที่นี้ก็คือชื่อตัวเองก็คือชื่อมนนะคะ ก็คือฉันชื่อมนเดะ ฉันชื่อมน ค่ะ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือว่า วาตาชิโนะนาไมวะมนเดส วาตาชิโนะนาไมวะมนเดส ค่ะ แล้วก็จบประโยคด้วยแปลคำว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็คือภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า よろしくお願いしますよろしくお願いしますแปลว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็คือเราแนะนำตัวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็อยากจะทราบชื่อของฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร ประโยคญี่ปุ่นก็จะถามว่า โอนาไมวะนันเดสกะ โอนาไมวะนันเดสกะ ค่ะ ก็มาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นต่อเนื่องกันนะคะ ก็คืออย่างทักทายเราเจอกันตอนเช้านะคะ แนะนำตัวในตอนเช้านะคะ โอไฮโอโกไซมัส ฮาจิเมะมาชิเตะ วาตาชิโนะนาไมวะมนเดส โยโรชิกุโอเนไงชิมัส โอนาไมวะนันเดสกะ ค่ะ ก็ขอจบการสอนภาษาญี่ปุ่นในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ